สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆที่เคารพรักทุกท่าน วันนี้ผมได้มีโอกาสมาปล่อยสัตว์ ลงน้ำทำบุญทำทานนะครับผม ก็วันนี้ก็มีผู้ใหญ่ใจดี เป็นป้าผู้หญิงท่านหนึ่งนะครับ ได้เปิดโอกาสให้ผมได้ทำบุญทำทานนะครับ ก็คุณป้าเขาก็ฝากปูมาให้ปล่อยนะครับ ก็เรื่องมันดำเนินอย่างนี้ครับวันนี้ฝนตกนะครับ ปูก็เข้าบ้านคุณป้าเขา แล้วทีนี้คุณป้าก็ทำบุญใส่บาตรเสร็จก็ <coughs> ฝากปูมาให้หลวงพ่อนะครับ หลวงพ่อท่านก็บิณฑบาตหน้าบ้านคุณป้านะครับ แล้วทางหลวงพ่อก็ให้ผมเอาปูมาปล่อยให้คุณป้าอีกทีครับ เดี๋ยวผมจะเอาปูมาปล่อยให้คุณป้าสระน้ำข้างวัดครับผม เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศก่อนนะครับ บรรยากาศก็ เดี๋ยวขยับกล้องแป๊บหนึ่งนะครับ กล้องอาจจะสะเทือนหน่อย เพราะว่าผมไม่ได้เตรียมอุปกรณ์มานะครับ นี่ครับบรรยากาศเป็นไงครับร่มรื่นไหมครับ ตอนนี้ก็ฝนก็กำลังปล่อยอยู่ครับโอเคเดี๋ยวผมจะเอาปูไปปล่อยให้คุณป้านะครับ ครับโอเคครับผมถือปูไปปล่อยลงน้ำครับ นี่ครับนะสระน้ำน้ำกำลังขึ้นเลยครับเนี่ย โอ้สวยครับเดี๋ยวผมมากับน้องหมาด้วย ผมพาน้องหมาผม น้องหมาประจำตัวเลยเนี่ยมาปล่อยปูด้วยกันนะครับโอเคครับ เดี๋ยวผมจะปล่อยปูให้คุณป้านะครับ คุณป้านาท่านชื่อป้านานะครับโอเคเรามาปล่อยปูกันดีกว่าครับผมก็ขอให้เดินทางดีๆนะลูกให้สมกับที่คนก็ฝากทำบุญนะ ฝากเมตตาธรรมนะลูกนะอ่ะไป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 เลยโอเคลูกไปเลยโอเคขอให้อยู่เย็นเป็นสุขนะลูกแคล้วคลาดปลอดภัยจากนักล่านะครับ ไปดีๆนะคุณปูครับผมโอเคคุณน้องปูยังอยู่นะครับ ยังไม่ไปไหนนะเนี่ยฮะเนี่ยครับ ยังอยู่ในน้ำนะน้ำก็ใสแจ๋วเลยครับ เดี๋ยวผมจะเอากระมังไปคืนคุณป้าที่บ้านนะครับโอเคก็การปล่อยปูก็สิ้นสุดลงแต่เพียงเท่านี้ครับผม ก็เดี๋ยวยังไงผมจะอัพคลิปลง YouTube ลง TikTok ให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ ที่ก็บรรยากาศโดยรอบนะครับ ส่วนน้องปูก็ยังอยู่เหมือนเดิมครับ ก็ หวังว่าน้องปูจะมีความสุขกับ แหล่งน้ำแห่งใหม่ที่อยู่อาศัยใหม่นะครับ เราพบกันใหม่ในคลิปต่อไปของผมนะครับผม สวัสดีครับ